เคยเล่นเกมแนว Souls-like ไหมครับ
เคยดิ Dark Souls 1 Dark Souls 2 Dark Souls 3 Bloodborne แล้วก็ Elden Ring 5 อัน
โอ้แสดงว่าเป็นแฟน FromSoftware เลย
ก็ใช่แต่ยังไม่ได้ Sekiro นะ
Elden Ring นี่ชอบไหมพี่
เฮ้ยชอบดิชอบมากเก็บครบทุก achievement เลยนะ
นี่ตอนนี้เขามี
เย้
DLC ออกมาใหม่แล้วนะพี่ลองเล่นยัง
รู้ว่ามี DLC แล้วพี่ซื้อแล้วด้วยแต่พี่ยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
ปกตินี่ใช้อะไรเล่นพี่
ปกติใช้ PS4 นะเอามาเล่นกับเครื่องคอมพิวเตอร์
ก็คือไม่เคยใช้จอย Xbox เลย
ไม่เคยนะรู้สึกว่าอนาล็อกมันไม่เหมือนกันนะ
นี่เลิกงามยามดีแล้วผมมีของใหม่มาให้พี่ลอง
ฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ROG Raikiri Pro ไหนดูสิ นี่มันจอย Xbox นี่
ใช่ ลอง เล่นแล้วก็จัดการบอสให้ผมดูสักหนึ่งตัวอยากรู้ว่ามันจะ
โอ้
challenge พี่ขนาดไหน
เอาจริงดิเฮ้ยแต่มันสวยนะแต่พี่ไม่เคยใช้ Xbox เลยอ่ะมันจะไหวเหรอ
ลองดูลองดู
โอเคโอเค ว่าแต่ dongle มันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหลังพี่เห็นไหม
อ๋อเจอแล้ว แล้วเอาไปเสียบกับคอมใช่ไหมเนี่ย
เสียบปุ๊บเล่นเลย
อันไหนลองดูซิ เฮ้ยของมันก็เท่นะเนี่ย มีปุ่มข้างหลังด้วยอ่ะ เออ เปิดเครื่องตรงไหนอ่ะ
ตรงปุ่มตรงกลาง Xbox นะพี่
โอ้มีจอข้างบนด้วยนะเนี่ย ดีดีดีเฮ้ยแต่มันแบบมันไม่ถนัดเลยอ่ะคือ PS4 อ่ะอนาล็อกตรงเนี้ย มันจะไปอยู่ข้างล่างไงและไอ้ตัวเนี้ยมันจะไปอยู่ข้างบนแต่อาจจะต้องลองเล่นดูก่อนละมั้งมันคงไม่ต่างกันมากหรอกมั้ง วิวโคตรสวยบอกเลย อลังการมาก คือแบบไม่รู้จะไปทางไหนเลยทีเนี้ย อ้าวขี่ม้าได้ด้วยนี่หว่าไป มันเป็นแบบจุดหน้าถลายไปเยอะอะ ฟีลลิ่งเราจะไม่ไปเนื้อเรื่องหลักก็ยังได้เลยเนี่ย โหนั้นบอสใช่ไหม บอสทางเลือกใช่ไหม จะไม่คิดว่าเราจะสู้ได้นะเออ เฮ้ยฮะ อะไรอะ เดี๋ยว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  ไม่เอาไม่เอา ไม่ไปดีกว่ามั้ง เฮ้ยเฮ้ย ผมมึงดูจังอ่ะ หนีก่อนดีกว่า แล้วก็ไปต่อนะ บอกเลยว่าเล่น DLC รอบนี้มันไม่ได้จบรอบเดียวแน่ๆเดาไว้เลยไม่สามารถแบบว่าวันเราวิ่งได้ครบทุกอย่าง อาจจะมีพลาดไปบ้างเนาะ เป็นการเล่นครั้งแรกด้วย <laughs> ฟีลลิ่งไม่ค่อยดีเลยอะ ไม่ค่อยดีจริงด้วยแหละ อย่า มีเวทก็ไม่ค่อยกลัวนะ แต่ถ้าเวทหมดแล้วก็ค่อยคุยกันอีกที โอเค ตัวใหญ่มากตอนแรกคิดว่าแบบ mini boss อะไรอย่างงี้หรือเปล่า คือเห็นตั้งแต่เมื่อกี้แล้วมีความรู้สึกเหมือนเราเล่น Bloodborne เลยนะ บรรยากาศในห้องเนี้ยถ้าใครเคยเล่น Bloodborne แบบชั้น dungeon แคลิสนะ เหมือนเลย เฮ้ย หมาเยอะๆก็ไม่ชอบเหมือนกันเด้อ ดาบมันสั้นหนึ่งวะฮะ อืม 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 ดีนะเอาดาบหลุดเลือดมาด้วย แบบค่ายเยอะเราจะได้เลือดคืน เลย การเก็บธุลีวิญญาณได้แต่ละพื้นที่ในดินแดน
นำมาใช้มันจะเพิ่มความคุ้มครองแห่งธุลีวิญญาณและเพิ่มพลังโจมตีลดอัตราความเสียหายเนาะให้ร่างวิญญาณและผู้อาชาที่อัญเชิญมาแต่ไม่มีผลนอกดินแดนเงาทมิฬ
สกิโลเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง แต่รู้ว่าเก็บเยอะๆแล้วเราจะโดน damage น้อยลงใช่ไหม พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ได้ยินเสียงแล้ว advance ไปอีก โอเค เอาเวทไปก่อนละกันกลัวตาย jump scare อีกโอ้โห ยิ่งกลัวอยู่ด้วย โอ้รู้แค่นี้จะไปอยู่เว้ยหลอกเราอีกเนาะ It is from top จริงๆ หลอนๆดีนะ โอ้มีพรด้วย แล้วก็จะมีทางไปต่อ เราก็จะอดใจไม่ไหวเราต้องขอเลี้ยวไปทางซ้ายก่อน ไม่หรอกฉันว่าประตูมันเปิดไม่ติดตามฉบับแหละ อ๋อทางนู้นก็ไปได้ด้วย มันเปิดไม่ได้หรอกเราต้องวิ่งข้างๆเอาไปทางนี้ก่อนละกันเนาะ เฮ้ยเก่งเก่งเกินเก่งเกิน เฮ้ยไม่ใช่เก่งหมายถึงถึกเกิน เออ เออเออเออ ไม่ดุ้งเลยอ่ะ <laughs> สภาพ โอ้ย ครึ่งหลอด ขออัพเวลก่อนละกัน ไหนๆก็ฟาร์มมาเยอะละ โอ้ไหนลองเวทสิเขาอาจจะแพ้เวทก็ได้ตัวนั้นน่ะ เออ ตัวอะไรก็ไม่แพ้จริงๆ ไม่เป็นไรเวทเยอะ เออ ชีวิต easy ด้วยเวทจริงๆ คือถ้าเราอยากได้ของเราก็ต้อง <laughs> ถ้ามันเป็นแทงล่ะเดี๋ยว เราไปแทง <laughs> เดี๋ยว เต็มหลังเลยเมื่อกี้ เฮ้ย เอ้ยเอ้ยอะไรวะ โอเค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  ไม่โอเคแล้วไม่โอเคแล้วเอ้ยมีคนนั่งอยู่อีกตัวหนึ่ง โอ้โหไม่ตลกเลย โอ้ย มันเกินไปไหมมันอ้อ เฮ้ยรอดได้ไงก่อน <laughs> ไอเวนรอดได้ไงก่อน <laughs> ทำบุญมาจากอะไร เออ อ้อ โอ้ยมันเจ็บมากเลยมันเจ็บมากเลย ไม่มันเจ็บมากมันเจ็บพอแค่นี้พอได้ละ โอ้โห เอ้ยติดอะไรอ่ะอ๋อ อ๋อ มีแค่หมอนนะคะ ยังไม่ไปไหนเลยอ่ะ เรื่องมันเกิดขึ้นเพราะว่าเราโลภอยากได้ของ <laughs> ขอหน่อยขอทีขอที เดี๋ยว ดูกัน
อ๋อ เดี๋ยวขอใส่นี่ดีกว่า ไม่ใช่ น่าจะอันนี้
นี่นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนของอยู่ เดี๋ยว เอ้ยกลับมาหน้าจอหลักก่อน ดีพวกนี้จะดุ้ง อ๋อมันให้แค่นี้เองเหรอฟื้นมานา เอ้ยขอหน่อยขอหน่อยตัวใหญ่อะขอหน่อย มันต้องยืนป่ะเอ้า แทงหลังก็ไม่แทงสบาบ ไปละไปละไม่ยุ่งละไม่อยู่ละ แหมแต่ปุ่มก็ดีจริงๆนะอันเนี้ย คืออย่างของที่บ้านก็คือเล่นสักพักก็จะแบบไม่ค่อยติดนะเฮ้ย แต่คือของเขาคือ มันกดแล้วมันไปอ่ะมันรู้สึกแบบเรารู้สึกดูเซียนขึ้นมาทันที ตอนเนี้ยวิ่งวนแล้ว เอ้ยเอ้ยไม่เอาไม่เอา <laughs> อ๋อทางนี้ ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อยู่ดีอ้า
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติเทเท
หลงอ่ะ จะกลับไปหาพรหลงแล้วอ่ะเอ้ย เฮ้ยช่วยด้วยลืมอ่ะทางไปไหน วิ่งเวียนวงกลม นี่ทางไปปอบไม่รู้ไม่ใช่ไปก่อน <laughs> โอ้โหพร ไม่ดวงดีอย่างนี้นั่งกอดนั่งกอด อัพเวลเลยนะคะ พุ่งเป้าไปที่เลือดอย่างเดียว อะไรไม่อัพไม่เอาแล้ว เอ้ยโซน้อยสบายใจ แน่นอนว่าลองดูก่อน เอ้ยเฮ้ยเอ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 ้ย ไม่ตลกไม่ตลก ขี้โกงหน่อยขอขี้โกงหน่อย เอ๊ ดอกโค้งนักรบเขา คือจำได้ว่าที่เล่นอยู่ตอนนี้น่าจะ NG บวก4ในใจคิดว่ามันคงไม่ยากขนาดนั้นแต่ดูจากเลือดแล้วก็คือ โอ้โห ทางไปเยอะมาก เป็น DLC ที่ไม่คิดว่าแมปมันจะใหญ่ขนาดเนี้ย ใหญ่มาก ขออภัยความเล่นกากๆไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปทางไหนนี่น่าจะกระโดดมาเจอที่เดิมนะเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยอย่าล่วงนะ ทางที่เราจากมาเดินมาทางนี้ต่อ มาขอบคุณ เฮ้ยไอ้พวกนี้มันเก่ง เฮ้ยมีของ ขับไปแล้ว ตุย ตายเพราะหิวของสุดยอด ภาพเดิมๆกลับมานะ วิ่งแล้วตุยเนี่ย ทางไปต่อแน่นอน 100% ทางเดิมวะ เฮ้ยกดอะไรได้อ๋ออ่านข้อ
Those stripped of the grace of gold shall all meet death in the embrace of Messmer's flame.
ฮะ อ่ะโอ้โห กูว่าทำไมมันโล่งๆเอาไปเลยเวทอะ อ๋อ โอ้โหไกลด้วยนะ แล้วตัวเสือกมีด้วยนะโอ้ยตายกู มีสองทีเอาติดไรอะ โอ้ยน่ากลัวมาก คือโง่มากแล้วตอนเนี้ย มีเวทอะไรบ้างวะเนี่ย เดี๋ยว มีแต่เวทพุ่ง ถ้ามันจะโดนแค่นี้ก็ไม่เป็นไรนะ โอ้โหโอ้โห แล้วดูเวทธรรมดาเลยเยี่ยวิ่งเหมือน แก๊สกูมานานมากเดี๋ยว คิดไม่ออกจะเอาเวทอะไรเดี๋ยว วิ่งไปก่อนนะวิ่งเดี๋ยว ไหนลองเล่นดูก่อนน่าจะได้แหละ อ๋อ โห โอ้โห เปลืองไหม เออ อาจารย์ เฮ้ยเปลืองมาก โอ้โห เฮ้ยโอ้คุณเลือกเวทอยู่อ๋อ เดี๋ยว อ้าย ไอ้จะตาย
You spurned by grace, kneel
ปวดหัว
before the flame of Messmer.
หัวจะปวด ตลกคือแล้วเพิ่งมาดูแม่ตัวเองว่ามีแต่ sniper เวทแบบทางเดียวอะ หลบหมดแหละ ขนาดยังไม่เจอบอสนะ ยังตุยได้ขนาดนี้ ถ้าใครชอบโซนะ ลองตามไปแบบไปเล่นทุกภาคเลยนะยกเว้น Dark Souls 2นะแล้วแต่คนชอบอันเนี้ยพูดจริงๆ แกตายแน่ เมื่อกี้แบบเวทเดี่ยวหมดเลยกระโดดหลบไปสิ แต่รอบเนี้ย ตายแน่ตุยแน่แก
Stripped of the grace of gold shall all meet death in the embrace of Messmer's flame.
เฮ้ยไม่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 ติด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  ติดแต่อะไรติดติด เปิดก่อนได้เปรียบ ไม่มีอ่ะโดนก่อนได้เปรียบอ่ะใช่เฮ้ยมึงโอ้ นี่ไม่ได้ทำอะไรเลย ลายเวทไป นี่แน่อ้า ไม่ดุงเลยอ้ายอ้าย ไม่ไหวแล้ว กูมาทำอะไรที่นี่ มันไล่นานว่ะเดี๋ยว ไม่ รู้แล้วต้องอัพอะไรต่ออย่าบ้าเลือดอย่างเดียวนะอัพ stamina มาด้วย ให้แทงหนึ่ง เฮ้ย ขี้โกงไปไหมฮะ โอ้โห เหมือนจะดีแต่ใช้งานยากกว่าเดิม กูตายดีไหมเนี่ย ตายน่าจะง่ายกว่าเฮ้ยอย่า มาแน่นอนโอ้โหไม่ทันด้วยนะ ตายกูตาย
You spurned by grace, kneel evermore before the flame of Messmer.
แทง4 ทีก็ตายแล้วสภาพตอนเนี้ย เอ๊ะเหมือนให้อัพอ๋อมีให้ด้วยโอเค ตามมาไหมถ้าตามมานี่สวยเลยนะ อ้ายยามันตามมาด้วย
Of the grace of gold shall all meet death
วิ่งกลับไปวิ่งกลับไป
in the embrace of Messmer's flame.
please โอ้โห ต้องตีแล้ว เอ้ย นู้นประตูเปิดได้อ้อกูไปเถอะ
By grace, kneel
กิ้งทีก็แทงทีเหมือนกิ้งไปให้มันแทง เอ้ย ไปไกลๆเลยมึงอะ
Those stripped of the grace of gold shall all meet death
หักคอ ไปบางทีอะโอ๊ย เลิกไปแล้ว
in the embrace of Messmer's flame.
อ๋อเอ้ยเปลี่ยนเวทสิเฮ้ย โอ้โหโอ้ยได้อยู่ เฮ้ย ขี่เวคีโกง เฮ้ยเวคีโกงนี่ว่า เออ หมดแล้วอ่ะ หาจังหวะก่อน อือหืออือหือ อือหือ อือหือ อย่าท่านั้นไม่เอา เรามีเวคีโกงละ <laughs> ขี้โกงไป ซ้ำเข้าไปอือหือ เฮ้ยหลบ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  ใครว่าขี้โกงก็ไม่สนแล้วตอนเนี้ย หมดแล้วดิหมดแล้วอ่ะ เจอเวทที่เข้าทาง เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เกือบตายโอ้โห เมื่อกี้เห็นหลอดเลือดเราไหม เดี๋ยวว่าจะเห็นเลย เฮ้ยล็อกตัวนั้นดิโอ้โห มาให้แทงอีกทีหนึ่งมา เร็ว เร็วยาหมดแล้วดิ ดีท้าทาย อีกทีหนึ่ง มันตายแล้วอ่ะ
Graceless heathen, thou shalt not evade the flame.
ตายแล้ว ใช้เทคนิคไหมไม่ใช้เวทโกงไหมใช่ เราจะไปไหนต่ออ้าย ยังจะโดนอีกเหรอเนี่ย โอ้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 